ส่วนเปลวสีเงินคนปลายซอยวันนี้ว่าด้วยเรื่องสมรภูมิเมืองพระธรรมคืออะไร คุณเปลวสีเงินก็พูดถึงการดูแลพื้นที่ที่ทหารยึดคืนมา ได้หลังการสู้รบ
ค่ะ
แล้วก็มี พระสงฆ์องค์เจ้าเข้าไปช่วยสนับสนุนทำถนนทำบังเกอร์ ร่วมกับทางทหารครับ
อืม
ปราสาทตาควายหลวงพ่อเยื้อน นะ เนี่ยแล้วก็อีกหลายๆจุดฮะ
คลิปนี้เป็นคลิป
ค่ะ
นี่ครับ
ที่
แต่ที่น่าสนใจคุณเปลวสีเงินเนี่ย
ตาเยื้องแถวศาลาพร้อมด้วยพระภิกษุจากวัดตา
ได้มีการ เขียนทิ้งท้าย นะ คือหลายที่นะเขาพระวิหารก็เจ้าคุณโซล่าพระปัญญาวชิระ
อืม
โมลีอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะ คุณเปลวสีเงินเนี่ยบอกว่า จะเห็นได้ว่าเมื่อศึกสงบแผ่นดินชายแดนที่ยึดกลับคืนมาได้นั้น พระกับการสร้างถนน นะเพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ และเป็นการเสริมความมั่นคงในทางการทหารด้วย
อืม
เป็นปราการป้องกันเขมรแอบลุกล้ำเข้ามา ไม่ต้องใช้กำลังทหารตรึงไปตลอดแนวให้เปลืองกำลังและงบประมาณ เมื่อมีสิ่งดึงดูดให้คนไปเที่ยวชมความเจริญมันจะตามมา
ค่ะ
ความเป็นชุมชนก็จะเกิดตามมาแผนและนโยบายด้วยวิสัยทัศน์ของรัฐบาลใหม่ จะแปลงป่าชายแดนเป็นปราการเมืองในรูปแบบเมืองใหม่
อืม
ได้โดยไม่ยาก
ค่ะ
มีเปลวสีเงินทิ้งท้ายที่บอกว่าเมืองพระธรรมเนี่ยก็คือพระสงฆ์องค์เจ้าท่านไป
ค่ะ
ร่วมในการกระทำในการสนับสนุน
ค่ะ
แต่หลังจากนี้การดูแลเนี่ยก็แน่นอนทหาร
ค่ะ
แต่เมื่อมันเป็นพื้นที่การท่องเที่ยวเป็นพื้นที่เศรษฐกิจหลังจากนี้ มันก็จะตามมาซึ่งทรัพยากรต่างๆนะก็มีความมั่นคงทั้งเศรษฐกิจและ
อืมต้องมีการบริหารจัดการ ค่ะ
การทหาร อันนี้คือชายแดนไทยกัมพูชา สมรภูมิเมืองพระธรรม พูดถึงการจัดสร้างองค์พระพุทธรูป
ค่ะ
ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาหลายๆจุดครับ นี่คือพระพุทธรูปองค์ใหญ่บนภูมะเขือ เป็นสัญลักษณ์ศรัทธาและการเสียสละเพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ อันนี้จากแฟนเพจ The Breaking Connect
ค่ะ
นะพระพุทธรูปองค์ใหญ่บนภูมะเขือถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
เป็นอยู่งามแล้วครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับ
นี่ครับ แล้วจะเห็นว่ากำลังทำกันอยู่นะ
อืม
ท่านผู้ชมจะเห็นข่าวว่าหลายๆจุดที่ไทยเรายึดคืนมาได้
อาสิได้แต่ละเกียบเนาะ
ค่ะ สร้างพระ
สร้างพระพุทธรูปครับ
แม่นบ่ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะเห็นพระสงฆ์หลายรูปฮะขึ้นไปสนับสนุนการทำถนน
เออ
ค่ะ
การทำต่างๆ
เวลาเที่ยงตรงครับ
โอ้นี่พระพุทธรูปที่ภูมะเขือนะ
อืม ค่ะ
วันนี้
ตอนเสร็จเรียบร้อยเนี่ย
รอพระอาจารย์ท่านมาทำนะครับ
ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวอ่ะ
อืม
น่าจะติดงาน
แล้วเป็นการท่องเที่ยวอย่างภาคภูมิใจด้วยเพราะนี่คือแผ่นดินไทย
เรียนว่าท่านไปทำหลายที่นะครับ
ค่ะ
กว่าจะได้มา
ฐานดอกบัวก็
อันนี้ภูมะเขือครับ
ค่ะ
น่าจะเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ส่วนอีกที่หนึ่ง นี่คือ พระพุทธรูปที่จัดสร้าง นะบริเวณช่องอานม้าทีนี้
ค่ะ
อันนี้ตรงช่องอานม้า อัญเชิญขึ้นประดิษฐานแล้วครับ
อืม
ใกล้ๆกับ คาสิโนอันมา
ค่ะ
ที่เคยเป็น อนุสาวรีย์
ตาอม
ใกล้ๆกับตาอม
ค่ะ
ที่เคยมีเทวรูปอะ
ค่ะ
สัญลักษณ์ของทหารเขมรอะ
ค่ะ
อันนี้เป็นปางนาคปลกฮะ เนี่ยที่อานม้าเห็นไหมฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแต่ละที่เนี่ยจะมีรายละเอียดต่างกันออกไป ยังมีที่เนินสามห้าศูนย์อีกอะ
อืม
นะซึ่งวันหลังเดี๋ยวจะประมวลมาให้ชม
ค่ะ
นะแต่จะเห็นได้ว่าแต่ละจุดมีทหารประจำการปรับปรุงบังเกอร์เสริมความมั่นคงและมีพระพุทธรูปเป็นสิริมงคล
ค่ะ
ชายแดนไทยกัมพูชา
ค่ะ
ส่วนเรื่องของการเลือกตั้งนะที่เราเกริ่นไว้ว่าวันนี้จะรวบรวมเอามุมมองของนักวิเคราะห์ นักวิเคราะห์การเลือกตั้งย้ำนะครับ มันมีสองแบบ
เออ
มันมีโพล
ค่ะ
โพลเนี่ยเป็นการวิจัยเชิงสำรวจ ต้องมีกลุ่มตัวอย่าง นะแล้วก็ต้องมีวิธีสุ่มที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ
ค่ะ
โพลเลือกตั้งเนี่ยมันจะน่าเชื่อถือก็ต่อเมื่อคุณมีกลุ่มตัวอย่างจำนวนมากพอ
ที่หลากหลายด้วย
ถ้าเกิดว่าปกติโพลส่วนใหญ่นี่ก็ประมาณสัก สองพัน กลุ่มตัวอย่าง
ค่ะ
แต่การเลือกตั้งมีกี่เขตอะ
โอ
จังหวัดหนึ่งมีกี่เขตแล้วเขตหนึ่งมีกี่คน
้ ค่ะ
คุณต้องทำเป็นรายเขตเลย
จะได้ชัด
ไม่ใช่ว่ากลุ่มตัวอย่างแค่ สองพัน จากทั่วประเทศ
เหมาหมดไม่ได้
เพราะฉะนั้นเวลาดูโพลโพลไหนแม่นไม่แม่นต้องดูละเอียดดีๆ
อืม
แต่ที่เราเอามาวันนี้ไม่ใช่โพล แต่เป็นการวิเคราะห์ของนักวิเคราะห์เลือกตั้งครับ
ค่ะ
ทำไมนักวิเคราะห์ ถึงมองว่าสีน้ำเงินเนี่ยจะแซงส้มเข้าเส้นชัย เพราะตอนนี้โพลหลายโพล มองว่าส้มยังนำอยู่
ค่ะ
แต่น้ำเงินนี่มาแรงนะ อาจารย์สุวิชาเป้าอารี เป็นผู้อำนวยการนิด้าโพลนะแต่ อาจารย์เนี่ยให้มุมมองนะ อันนี้ไม่ใช่โพลแต่เป็นมุมมองล่าสุด
ค่ะ
นะมองว่า พรรคส้ม นะกระแสแผ่ว
อืม
แล้ว เจอมรสุมเรื่องสีเทาในพรรคอ่ะ
ค่ะ
ประชาชนก็เห็นแล้วเฮ้ยมันมีปัญหาจริงๆ แล้วแถมพรรคน้ำเงิน กระแสแรงต่อเนื่อง นะอาจารย์สุวิชามองว่าสุดท้ายแล้ว นะคะแนนรวมทั้งประเทศพรรคภูมิใจไทยจะมาเป็นอันดับหนึ่ง นะ นี่คือกราฟิกที่ พี พี ที วี สรุปจากการคาดการณ์ของอาจารย์สุวิชาครับ
ค่ะ
ย้ำนะนี่ไม่ใช่โพลแต่เป็นความเห็นอาจารย์สุวิชา
อา
ณวันที่ยี่สิบคาดว่าภูมิใจไทยจะได้สสหนึ่งร้อยห้าสิบที่นั่ง
ค่ะ พรรคส้ม หนึ่งร้อยสามสิบ ที่นั่ง เพื่อไทย เก้าสิบ ที่นั่งค่ะ พรรคกล้าธรรม อันนี้อีกหนึ่งตัวแปรนะ สี่สิบ ที่นั่งค่ะ ประชาธิปัตย์ สี่สิบ ที่นั่งค่ะ
นี่แล้วในรายจังหวัดนะในกทมเนี่ยอาจารย์สุวิชามองว่าส้มยังแข็งแรงอยู่
ค่ะ
เพราะเสียงแตกพรรคอื่นเสียงแตก
น่าห่วงมาก
ส้มก็เลยจะยังครองพื้นที่กทมได้เป็นส่วนใหญ่เกือบหมด
อืม
อันนี้มองล่าสุดเลยนะแต่ภาพรวมทั้งประเทศไม่ใช่
ค่ะ
ภูมิใจไทยจะมาอันดับหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบที่นั่ง
ค่ะ
อาจารย์สุวิชามองว่าเสียงที่ ยังไม่เลือกใครนะ จะไหลเข้ามาเข้ามาประชาชนเนี่ยน้อยมาก
อืม
ส่วนใหญ่จะไหลไปที่ภูมิใจไทย
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้น เลยจะแซง
แซงส้ม
ตอนโค้งสุดท้าย
อ๋อ
นะ
ค่ะ
อันนี้อาจารย์สุวิชา อีกท่านหนึ่งดรยุทธพร ดรยุทธพร นะ มองว่าอันนี้อาจารย์จากสุโขทัยธรรมาธิราชนะ ประเมินว่าภูมิใจไทยมีแนวโน้มได้สสมากสุด หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบที่นั่งเพิ่มจากที่เคยประเมินเอาไว้เที่ยวแรกเนี่ยหนึ่งร้อย ประเมินใหม่สิบแปดมกราที่ผ่านมา
ค่ะ
ภูมิใจไทยจะได้หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ นะแล้วพรรคส้มประเมินว่าจะได้หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ
อืม
อันนี้ลดลงจากรอบแรกที่เคยประเมินว่าจะได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะ
ค่ะ
แรงส่งทางการเมืองมันชะลอลง ส่วนเพื่อไทยคาดว่าจะได้หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบที่นั่ง
อืม
เพิ่มจากเดิมเล็กน้อย ส่วนกล้าทำคิดว่าจะอยู่ราวๆสี่สิบถึงห้าสิบที่นั่ง
ค่ะ
ประชาธิปัตย์ถูกประเมินว่าจะได้ยี่สิบถึงยี่สิบห้าที่นั่ง ลดลงจากรอบแรกฮะ
ค่ะ
ที่เหลือก็เป็น
พรรคอื่น
ประชาชาติ
ๆ อืม
พลังประชารัฐคาดว่าจะได้รวมกันแปดถึงสิบที่นั่ง
ค่ะ
นี่ครับอันนี้คือมุมมองของอาจารย์ยุทธพร นะซึ่งให้สัมภาษณ์ใน The Standard ก็ฉายภาพเอาไว้ทำไมสส น้ำเงินเนี่ยถึงพุ่งขึ้นอันดับหนึ่ง
แนนในเรื่องของ
ค่ะ
นะ
เสียงสนับสนุนของภูมิใจไทยเนี่ยมีมากขึ้นไงฮะ
ก็มองว่าจาก กระแสที่ยังแรงต่อเนื่อง
เสียงสนับสนุนซึ่งเมื่อกี้เนี่ย
อืม
ในขณะที่ส้มเนี่ยโอ้โห
นิดาโพลเขาก็บอกแล้วก็สำรวจแล้วตัวเลข
กระแส
แผ่ว
มันเพิ่มขึ้น
ออกไปด้านลบ
นะจากในภาค
ด้านลบเยอะ
ส่วนจตุพรพรหมพันธ์
อีสานเนี่ย ซึ่งอาจจะติด
อันนี้จตุพรพรหมพันธ์เนี่ยทำนายทีนี้
มากับตัว
ค่ะ
คุณจตุพรมองว่าพรรคน้ำเงินภูมิใจไทยไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบ
อืม
ส่วนส้มก็ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบ
ค่ะ
เพื่อไทยเจ็ดสิบบวกลบ โอ้โหเพื่อไทยเขาบอกสองร้อยบวกลบนะตอนแรกนะ
นี่ต่ำร้อย
เออกล้าทำไม่ต่ำกว่าห้าสิบอะ
ให้ต่ำร้อย อ๋อ
นี่จตุพรมอง
ค่ะ
ผีเห็นผี
ค่ะ
นะคุณอภิสิทธิ์ประชาธิปัตย์ไม่ต่ำกว่าสามสิบถึงสี่สิบ
ค่ะ
อันนี้คือการวิเคราะห์นะ
อืม
เห็นไหม ทีนี้ในแฟนเพจนัดกันภัยที่เรานำเสนอเมื่อวาน
ค่ะ
ถ้าไปดูเขาเจาะเป็นรายจังหวัดนะ
ค่ะ
ให้ดูจังหวัดภาคเหนือบ้างเขามองยังไงอันนี้ลำพูนนะ
อืม ค่ะ
ลำพูนเนี่ยมองว่า
ปี หกหก ด้านบน
ด้านบน ก้าวไกลกับเพื่อไทย
เออ
นะแบ่งกันแต่คราวนี้
ค่ะ
พื้นที่เขตหนึ่งเนี่ยแดงชนกับน้ำเงิน
อืม มาปี หกเก้า บ้าง
ปีหกเก้าเนี่ยมีโอกาสที่น้ำเงินจะได้เพราะส่งอดีตนายอำเภอลง
ค่ะ
อ่าอันนี้มุมมองของคุณนัทนะ
ค่ะ
ซึ่งดูเป็นรายจังหวัด
อืม
หรืออย่างเชียงใหม่โอ้นี่อาจหาญมากนะเชียงใหม่นะ
อืม ค่ะ
วิเคราะห์เชียงใหม่ ประเมินว่า น้ำเงินจะปักธงได้หนึ่งเขต
โอ้โฮ
นี่เดิมเนี่ยก้าวไกลเนี่ย
ค่ะ
กับเพื่อไทยแบ่งกัน
เออ
นะปีหกหกแต่ปีหกเก้า
ค่ะ
ภูมิใจไทยจะได้เขตหนึ่งเขตคือเขตห้า
มีภูมิใจไทยกับสีเขียวกล้าธรรมเข้ามาค่ะ
เออเพราะว่าอะไร
เป็นตัวแชร์
เนี่ยเพราะว่า เพื่อไทยเปลี่ยนตัวผู้สมัครในบางเขต นะแล้วตัวผู้สมัคร นะเขตคุณนเรศเนี่ยก็แก่งอยู่แล้วในพื้นที่ตอนนี้ลงกล้าทำไง
ผมขออนุญาตเชิญชวนคุณผู้ชมมาสมัครเป็น Top Fan Top Members กับพวกเราง่ายๆครับ ค่าสมัครสมาชิกปีหนึ่ง ห้าพัน บาท แต่คุณผู้ชมครับใน ห้าพัน บาทนี้ คุณผู้ชมได้ไปก่อนเลย กระเป๋าเดินทางมูลค่า ห้าพันเก้าร้อย บาท แล้วก็บัตร Member Card ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อซื้อสินค้าของ Top News และส่วนลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อซื้อทัวร์ไปกับ Top News และนอกจากนั้นครับ เรายังมีการจับรางวัลอีกถึง หก ครั้ง ทั้งหมดนี้ครับ ครบรอบ ห้า ปีกับ Top News รางวัลกว่า ห้า ล้านบาท ง่ายๆครับ โทรศัพท์มาเลย ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หรือว่า ไลน์ at Top Shopping นะครับ และพิเศษใครที่มาสมัคร Member สองใบ เอาส่วนลดไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ